คือจริงๆแล้วผมก็ถือว่าประสบการณ์ก็บ่หลายดอกแต่ว่าอาศัยความจริงใจจริงจังกับอาชีพเกษตรกรของเฮา คือปลูกอ้อยนี่ถ้าคิดว่าอยากให้มันดีน่ะเนาะก็ไถน่ะครับอันดับแรกคือไถนี่ต้องไถให้ดีที่สุดคือว่าผานสามของผมนี่ตอนนี้ผมลงผานสามสองเทียแล้วก็โรตารี่มาปั่นแล้วก็จังยกล่อง
สี่ปัน ยกร่องปลูกกันครับ
ครับ
แล้วที่การยกร่องนะครับระยะห่างจังไหนพ่อ
ระยะห่างนี่เมตร50ครับ
มีไหมครับพ่อ
ครับเมตร50
เมตร50
เมตร50แต่ว่าในแถวนี่ก็ไอตัวปลูกของบางคนก็มีสองแถวอยู่แต่ว่า
อืม
ถ้าแถวของผมมันแถว30เส้นเนาะ
ครับ
มันก็เลยคือจังอ้อยแถวเดียวกันนะแต่ว่าถ้า50เส้นมันจะเป็นคนละแถวเลย
อืม อันนี้ใช้เครื่องปลูกหรือคนปลูกครับนี่
ใส่เครื่องปลูกครับ
เครื่องปลูกแบบยกร่อง
ยก
สอง
ไอสองร่องแต่ว่ามันฮะมันทีนะ30เส้นมันดูแล้วมันก็คือยังเป็นอ้อยแถวเดียว
สองร่อง อ๋อร่องคู่ อืม อ๋อครับ แต่ที่นี้ในการเลือกต้นพันธุ์มาปลูกครับอายุต้องประมาณจักเดือนครับทำพันธุ์มาปลูก
ถ้าจะให้สมบูรณ์นี่หลีคือดีที่สุดก็คือว่า7 ถึง 9 เดือนแหละครับแต่ว่าอ้อยกำลังดีตากำลังนี่มันถ้าแก่ไปก็อาจจะบ่สมบูรณ์มัน
อ๋อ ที่ได้ เปอร์เซ็นต์งอกของมันก็จะได้ดี
ครับ มันจะดีนะ
ประมาณ7-8 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วที่มีการให้ปุ๋ยแล้วพ่อให้ปุ๋ยแบบไหนพ่อตั้งแต่การไถเลยเขาให้พร้อมบ่รองพื้นบ่
การให้ปุ๋ยนี่ก็คือว่าตอนปลูกนะครับมาซาโพดเพราะว่าถ้าเกิดมาก่อนนี่จะได้ปลานิ่นมาไอตอนไถผานสามเรียบร้อยแล้วนี่จะเอามาหว่านแล้วก็สิเอาโรตารี่มาปั้นแล้วก็จังค่อยปลูกนี่ผมว่ามันสิสมบูรณ์ก็นี่แต่ว่า
อืม
ผมนี่มาใส่ตอนมาฝังปุ๋ยนี่บ่ได้ห้องพื้นของไอสูตรของปลานิ่นมันเถอะ
อ๋อ
แต่ว่าก็บ่เสียใจเพราะว่าได้พ่อปลานิ่นแล้วก็มาใส่ตอนฝังปุ๋ยกับตอนตบท้ายนี่ไอ้เกต30นี่นะพอไถพ่วนเรียบร้อยแล้วคือเตรียมสิปลูกแล้วเนี่ยคือว่าเอาไอสารปรับสภาพดินกับ12
อืม รองพื้น อืม มันปรับสภาพดิน
ซีซีเนี่ยมาหว่านแล้วก็โรตารี่ปั้นเนี่ยคือปลูกนี่ผมว่ามันจะสมบูรณ์ก็นี่แล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ความสมบูรณ์นี่สิร้อย
สรุปแล้วคือต้องใส่ สารปรับสภาพดินเนาะรองพื้นแล้วก็ 12 ซีซีในการปลูกที่แรก
ครับ ครับ 12 ซีซีครับ
มันจะได้งอกเร็ว
ได้งอกเร็วก็คือว่าอาหารมันมีพร้อมพอแท่งหากออกไปมันก็จะได้กินเลยมัน
ใหญ่เร็ว อืม ครับ พอมันงอกมามันต้นมันก็จะอวบมันพอแตกหนอกระไรสมบูรณ์ประมาณจักเดือนจึงให้ปุ๋ยอีกครับหลังจากเขาปลูกไปแล้ว
ครับครับมันจะสมบูรณ์ หลังจากเขาปลูกแล้วก็45 มื้อถึง2 เดือนก็ตอนฝังปุ๋ยเนี่ย
แล้วที่นี่เขาเอ่นว่ามันยางป่องแล้วป่ะพ่อ
ครับย่างป้องครับย่างป้อง
อ๋ออ๋อยางป่อง
ครับ
อืม
เอาย่างป้องนี่คือตอนนี้ก็พอฝังปุ๋ยครั้งที่สองหลังจากห้องพื้น ไอ
ทั้งปลูกตอนปลูกแล้ว
ตอนปลูก
ครับ
ถ้าแม่นมี ปุ๋ยความสมบูรณ์นี่คือเฮาใส่ไปตอนใดตอนปลูกนะไอเขาเรียกว่าใส่ปุ๋ยไปพร้อม
ครับ
พอหลังจากนั้นปั๊บมากอะ คือบ่เกิน2 เดือนเฮามาฝังปุ๋ย ช่วงฝนลงเนี่ยประมาณกุมภามีนาเนี่ย
เวลาการงอกของอันนี้ประมาณเดือนกว่าๆการงอกกันพอเห็นปะ
45 มื้อ
ที่หามือเริ่มงอก
ยางซาบ่เกิน45 มื้อสุดเดือนหนึ่งถึง45
อ๋อ
มื้อล่ะไอ้ที่จะงอกหมด
ประมาณ เดือนกว่างอกเบิด
ครับครับ
จากที่ว่าเขาฝังปุ๋ยไปแล้วเนาะ
ครับ
ถ้าว่าเครื่องปลูกก็จะเป็นเครื่องปลูกร่องคูนมาเพิ่น
ล่องคู
แต่ก็ฝังปุ๋ยไปพร้อมในโต
ครับ
บ่เกินที่หามือ
บ่เกิน
ก็ชีเริ่มงอกออกมา
งอกคือว่าตั้งแต่เดือนหนึ่งทีละเริ่มงอกไป25ถึง35 มื้อมันจะงอกแล้วแต่ว่าถ้าสมบูรณ์คือบ่เกิน45 มื้อ
ที่หามือคืองอกไว้แล้วเห็นแล้ว
งอกหมดแล้วถ้าหลังจากนั้นถ้าบ่งอกก็คือว่า
บาที่นี่หลังจากที่หามือแล้วมันงอกแล้ว
ครับ
เขาจะให้ปุ๋ยอีกรอบต่อไปนี่ประมาณ
รอบต่อไปก็คือเบิ่งต้องเบิ่งสภาพดินฟ้าอากาศถ้าฝนมาคือว่าความสมบูรณ์มีความชื้นมีพอเฮาก็เริ่มฝังปุ๋ย
อ๋อเริ่มฝังปุ๋ยไปเลยต้องเบิ่งสภาพอากาศพร้อม
ครับก็ขึ้นอยู่สภาพอากาศคือบ่เกินระยะนี้มันแต่แม่น3 เดือนก็สร้างถ้าบ่มีความชื้นใส่มันฝังไปก็บ่
มันบ่ละลาย
มันบ่ละลายคือว่ามันสิบ่ได้ผลดีนะ
ครับแล้วที่การให้น้ำมีให้น้ำบ่พอ
บ่ได้ให้น้ำครับ
ธรรมชาติเลย
ให้น้ำอันนี้ธรรมชาติแต่ว่าให้น้ำตอนปลูกเหตุผลก็คือว่าดินของผมความชื้นมีแค่ 70%
ต้องมีความชื้นในดิน
เว้าตรงๆนะคือว่าถ้าปลูกอ้อยถ้าอ้อยบ่เกิดคือว่าเตรียมกู้ธ.ก.ส.ครับ เฮ็ดจังไดเฮาสิลงทุนตอนนี้คือว่ายอมเสีย จากไร่ละ600ผมยอมเสียไร่ละ1,000เพื่อหยังตีเพื่อว่าอยากให้อ้อยมันเกิด
ครับ
ความชื้นใต้ดินนี่เพราะว่าน้ำถ้าลงไปใต้ดินนี่มันสิ อึมมันสิหึมใส่กันแล้วก็ความชื้นจะมีแล้วรากอ้อยมันจะเกิดขึ้นได้อ้อยจะก่อออกมาดีถือว่า98% อ้อยผมเกิดครับ
วันนี้ช่วงที่ว่าเขาสิตัดประมาณ ช่วงที่ว่าสิตัดเขาโรงงานเนี่ยพอเขามีการใส่ปุ๋ยอีกบ่
บ่ครับ
ใส่อีกรอบสองคือจบเลย
คือ คันเว้ากับต้นทุนเนาะเฮาทุนเฮานี่คือว่า อันนี้คันเว้าแบบทั่วไปก็คือว่าเฮาทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงคือทุนเฮาบ่หลายถ้ามีคนเจ้าเป็นนายทุนนายหยังคือนี่บางคนก็ผมก็เห็นอยู่พวกทุนใหญ่ๆเขาเจ้าสิตอนนี้ มีรถไถอันแล่นเขาล่องแล้วก็ว่านปุ๋ย
หลักๆนี่พอเอาพันธุ์หยังมาปลูกครับ
ไอ้ขอนแก่น3ครับ
ขอนแก่น3ข้อดีของขอนแก่น3นี่คือการทานโรค
ก็
การทานแรง
ครับ
โรคแรงบ่ค่อยมี
อันคือประสบการณ์เรื่องพันธุ์เนี่ยผมบ่ทันนี่ปานไหนบ่เก่งปานไหนแต่ว่า เขาว่าพันธุ์นี่แหละดีกันเอาพันธุ์นี่แหละ
อ๋อเลือกพันธุ์ที่ว่าเหมาะสมกับดิน
ครับ
ก็สภาพอากาศทั้งนี้ พวกใบขาวยอดขาวนี่ของพ่อมีบ่
นี่ยังอ่ะ บ่มีครับ
บ่มี
ถ้ามีนะเวลาเขาใส่ปุ๋ยนี่เขาเดินตามร่องมันว่าบานไปเนี่ยมันต้องเห็น
ถ้าเห็นนี่เฮาเฮ็ดไงพอ
จัดการเลยผมที่ถอนออก
ขุดทิ่ม อ๋อ
จัดการ
ถ้าว่าเฮาบ่เอาออกนี่มันสิติดกันบ่
ครับ
บัดที่นี่มีการทำรุ่นการจัดการพวกหญ้าพวกนี้แปลงยังไงพอ
อันนี้สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์เลย
เศร้าถึงแรงถึง
ถ้าว่าหญ้าหก
บ่ได้
บ่ได้เลยบ่ต้องให้
ย่ามเช้าตี 5เนี่ยผมจะออกมาแล้วได้จอบมาได้มือละข้องสองข้องกับทาง <coughs> คือว่าเฮาเอาตั้งแต่น้อยเอาแต่น้อย
ให้มันคุ้มหญ้า
ถ้าปล่อยให้มันมากแล้วมันจะเอาไว้เพราะว่าเฮาใส่แรงคนเฮาบ่ได้ใส่เครื่อง
อ๋อแต่ว่าเขาต้องกำจัดหญ้าตั้งแต่น้อยๆ
ครับ
พออ้อยมันใหญ่มากมันก็สิคุ้มเนาะหญ้ามันสิบ่เกิด
กำจัดวัชพืช ครับ อ้อยเนี่ยคือ3 เดือน 4 เดือนไปแล้วเนี่ยใบมันจะคิดกันจะคุ้มได้แล้ว
ถ้าบ่เอาหญ้า ก็บ่ได้แบบนี้
ที่หยังก็สร้างคือว่าการจัดการมันต้องสมบูรณ์นะครับ
นี่คือเคล็ดลับนะครับในการจัดการให้อ้อย
ครับ ครับ เร
ในความเจริญเติบโตื่
องกำจัดวัชพืชนี่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งแหละ
ก่อใหญ่ ถ้าว่าเราบ่กำจัดวัชพืชเนาะ
ครับ
ต้นอ้อยเราก็บ่เจริญเติบโต
มันเอาหยังลงไป <laughs> มันก็กินบ่ได้เพราะว่าไอ้พวกพยาธิเนี่ยมันเอาไปหมดแล้ว
หญ้าแย่งอาหารเราไปหมดแล้ว
ครับ ครับ ปุ๋ยดีบันไดก็สร้างถ้าการจัดการเฮาบ่ดีนี่มันก็บ่ได้ผลหรอก
จบเลย
ครับก็ฝากถึงพี่น้องว่าความสมบูรณ์ของอ้อยเนี่ยคือไอ้ใส่ปุ๋ยตามือมันเถอะตามือคือกับบักขยันนี่แหละตามือกับบักใจนี่แหละ
เขาต้องเข้าสวนทุกมื้อ
ครับ ดูแล
ดูแลอย่างดี
ครับดูแลใส่ใจ เข้าใจเข้าถึงแหละคือมันพัฒนาได้มันเฮ็ดได้
ถ้าว่าเขาปลูกไปแล้วเขาปล่อยสิเฮ็ดจังไหนก็บ่ได้20ตันต่อไร่
บ่ได้
<laughs>
อย่าสบาย20 ตันต่อไร่เลยตั้งแต่8 ตันต่อไร่เนี่ยผมก็ว่ายังสิได้ยากแหละคันถ้าเฮาบ่ใส่ใจนี่
ก็บ่ได้ แบบปลูกแล้วปล่อยไปเลย
ปลูกแบบทิ้งๆกว้างๆน่ะคือ มันยาก
มันขึ้นอยู่กับการจัดการเขาพร้อมเนาะไร่นี่แปลงนี่เนาะไร่นึงนี่บ่ต่ำกว่า20ตัน
ครับ ครับ20 ตัน
จังไดก็บ่ขาดอยู่แล้ว
ครับ
อ้อยนี่เดี๋ยวเบิ่งสิมันบ่ได้หนาจังซี่นะครับ
ครับ
ข้างล่างก็สิหนาบ่
เข้าไปทางในแห่งเต้นนี่มันเถอะ
มันจะเสมอกันเลย
ครับ เพราะว่า อ้อยล็อกนี่ 98%
เมื่อขนาดกอหนึ่งพอนับได้จักต้นเนาะนี่บ่ต่ำกว่า8ต้นนะครับอันนี้ปุ๋ย
ผมว่ามัน 20 กว่าด้วยนี่
ปานินองนะครับกอหนึงนี่บ่ต่ำกว่า 20
เบิ่ง ความสมบูรณ์ครับเบิ่งความสมบูรณ์ม
มันจะอัวบ
นนี่เดี๋ยวผมจะนับลำให้เบิ่งเด้อ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22กอเดียวนี่มี22ลำครับเบิ่งความสมบูรณ์เบิ่งยอดครับเบิ่งยอด
เสมอกันเลย
เบิ่งว่า นี่22ลำนี่ความแตกต่าง ผมอยากย้อนหลังไปประมาณ 20 ปีที่แล้ว เพราะว่าผมปลูกอ้อยครั้งแรกในปี 33 ใส่ปุ๋ยเคมีเต็มที่นะไอ้10 ไร่นี่150 ตันก็คิดว่าดีใจจนวันนี้ แต่ว่าลงทุนเท่าไหร่ล่ะ นับบ่ได้มันนะเพราะว่าบ่เคยลงทุนเจ้าของมีแต่เอาปุ๋ยโรงงานโรงงานโรงงานของโรงงานนะ
พอหันมาใส่ปุ๋ยปลานิลทองแล้ว เป็นยังไงพอปะนี่แตกต่างบ่
เบาตรงๆเนาะเฮาบ่ทันเห็นผลผลิตปีที่ได้รับผลผลิต แต่ว่าความแตกต่างความสมบูรณ์ตอนนี้น่ะพอใจครับคือว่า
เขียวเห็นแล้ว
100% เลยพอใจในความสมบูรณ์ใบเขียวใบใหญ่ใบหนาต้นก็สิอวบ
ต้นอวบผลไง
คืออยากให้พี่น้องนี่ที่ว่าคิดว่าอยากปลูกอ้อยนี่ก็อยากให้ลองเบิ่งหรือบ่มันเกี่ยวกับอ้อยก็พืชอย่างอื่นก็สั่งบ่ว่าหน้าเขาปลูกมันปลูกหยังก็อยากให้ทดลองเปิดใจกับปลานิลทองเบิ่งครับว่าเป็นยังไงอยากให้ทดลองเบิ่งกระสอบเดียวเพิ่นก็ส่งฮอดเฮียนเนาะอันนี้ผมภูมิใจในการบริการนี่แหละหลังการขายกับบริการมาแนะนำถามติดตามลูกค้าเป็นยังไงบ่ได้ว่าคนอื่นหรอกเนาะคือว่าถ้าบางท่านน่ะให้แล้วก็แล้วเลยดีบ่ซัวก็เรื่องของเจ้าแล้ว
บ่เขาติดตาม
เจ้า พอใจเจ้าซื้อเนาะข่อยพอใจขายให้เจ้าคือต่างคนต่างไปแล้ว นั่นมันคือเรื่องของคนอื่นแต่ว่าปลานิลนี่ผมประทับใจทุกอย่างนะครับเพราะว่าจะเป็นคุณภาพของปุ๋ย หรือว่าเจ้าหน้าที่พนักงานทางบริษัทเสนอแนะให้ความแนะนำและสอบถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงก็จังไดก็แล้วแต่ฝากขอบคุณถึงอาจารย์สว่างในเด้อเพิ่นให้คำแนะนำดีๆมาผมบ่ลืมอาจารย์สว่างเด้ออย่าลืมมาเยี่ยมผมเด้ออาจารย์สว่างอ่ะเดี๋ยวมือตัดอ้อยใส่อาจารย์สว่างมาตัดอ้อยอยู่ดอกขอบคุณล่วงหน้าเด้ออาจารย์สว่างเด้อ
ตาม ครับ